ใครไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับแมนยูภายใต้การกุมบังเหียนของอีริกเทนฮากที่เจียนอยู่เจียนตายสามารถโค่นล้มโคตรทีมอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์2-1 เถลิงบัลลังก์แชมป์เอฟเอคัพสมัยที่ 13 ในประวัติศาสตร์สโมสรแมนยูได้สำเร็จเอาเป็นว่าหลังเกมนี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างเชิญรับชมได้ในคลิปนี้แบบอิ่มอกอิ่มใจเลยครับคำเตือนนะเด็กผีนะควรดูทีมอื่นปิดไปเดี๋ยวมึงอกแตกตาย
ช้างคอบอลคอเดียวกัน ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน
เริ่มกันที่หากเราดูจากฟอร์มทั้ง2ทีมในช่วงที่ผ่านมาครับต้องยอมรับว่าต่างกันราวฟ้ากับเหวทางด้านเรือใบสีฟ้าของเป๊ปกวาดิโอล่าไม่แพ้ใครมา 22 นัดในเกมลีกเพิ่งจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาได้แบบสดๆร้อนๆสภาพทีมไร้ปัญหาจัดมาแบบ full option ส่วนทางด้านปีศาจแดงเอาแค่ฟอร์มการเล่น 10 เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกชนะได้เพียงแค่ 3 เกมเสมอ 4 แพ้ 3 เรียกได้ว่าเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้บวกกับสภาพทีมที่ขาดผู้เล่นแกนหลักอยู่หลายคนไม่ว่าจะเป็นลุคชอแฮร์รี่แม็กควายที่เป็นเดอะแบกแผงเกมรับในระยะหลังไหนจะกองกลางคนสำคัญอย่างคาเซมิโร่กระดันมาบาดเจ็บก่อนเกมนัดชิงแถมเมื่อวัน2วันก็มีข่าวว่ากุนซืออย่างอีริกเทนฮากเตรียมจะโดนไล่ออกต้องบอกว่าฟ้าฝนไม่เป็นใจสำหรับแมตช์นี้เอาซะเลยเชื่อได้เลยว่าแฟนผี80-90% ต้องมีบ้างแหละครับที่ทำใจก่อนเริ่มเกมเพราะว่าถ้าเอาหลายๆอย่างมาประกอบกันก็ต้องบอกเลยว่าการจะเอาชนะโคตรทีมของเป๊ปกวาดิโอลาในสภาพนี้แทบจะ impossible แต่ก็อย่างว่าแหละครับลูกฟุตบอลกลมๆมีลมอยู่ข้างในอะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับเกมนัดเดียวพอผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมแมนยูทำได้ดีกว่าที่คิดในการใช้แผน 4-2-4 ใช้ผู้เล่นแนวรุกทั้ง 4 คนคอยเล่นงานการบิวอัพจากแดนหลังของเรือใบสีฟ้าซึ่งปรากฏว่ามันได้ผลและก็แมนยูมีโอกาสโตงามๆไปอยู่หลายรอบส่วนทางฝั่งเรือใบสีฟ้าของเป๊ปนะครับวันนี้มาเล่นเหนื่อยกว่าที่คิดไว้มากสปีดบอลดูเอื่อยๆเหมือนมึงเมากันมาอยู่แถมนักเตะของซิตี้อย่างยอสโกกวาดิโอที่ช่วงหลังฟอร์มโดดเด่นนะครับแต่ทว่าเกมวันนี้เจ้าตัวกลับออกทะเลไม่เข้าใจกับเพื่อนแถมยังจ่ายบอลเสียอยู่หลายรอบเป็นส่วนสำคัญให้ทีมเสียประตูแรกซึ่งนอกจากแผนที่อีริกเทนฮากวางหมากมาโคตรดีแล้วฟอร์มส่วนตัวของผู้เล่นแมนยูแทบทุกรายต่างโชว์ฟอร์มกันอย่างยอดเยี่ยมเพียบพร้อมหน้าโดยเฉพาะผู้เล่นแผงเกมรับครับหากใครได้ดูแมนยูเล่นมาตลอดทั้งปีจะเห็นได้ว่าเกมรับนี่แหละเป็นจุดอ่อนของทีมเสีย 83 ประตูรวมทุกรายการมากสุดในรอบ 53 ปีแต่ทว่าเกมนี้พอได้มาร์ติเนสกับวารานที่เป็นคู่เซนเตอร์แบ็กตัวจริงมาซีซั่นที่แล้วกลับมายืนคู่กันอีกครั้งทั้งคู่ทำได้ดีอย่างมากและไม่ทำให้แฟนแมนยูต้องผิดหวังเรียกได้ว่าเก็บกินเรียบหากดูผลงานในครึ่งแรกนะครับเรือใบสีฟ้ามีโอกาสง้างประตูเพียงแค่ 3 ครั้งแต่ก็น่าเสียดายครับเพราะว่าเกมนัดนี้จะเป็นนัดสุดท้ายที่ทั้งคู่จะได้เล่นด้วยกันในสีเสื้อปีศาจแดงนอกจากคู่เซนเตอร์จะโชว์ฟอร์มแจ่มจรัสนะครับแผงมิดฟิลด์คู่กลางอย่างคอบบี้ไมนูและอัมราบัตก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตามประกบมิดฟิลด์จอมขมังเวทอย่างเควินเดบรอยจนเล่นไม่ออกส่วนเกมรุกวันนี้ทำผลงานได้ใช้ไล่ทุกคนการนาโชปั่นป่วนเกมรับของเรือใบสีฟ้าได้ดีแถมยังเก็บตกความผิดพลาดของคู่แข่งชิงเบิกสกอร์แรกของทีมได้แรดฟอร์ดเองวันนี้ถือว่าพี่แกทำได้ดีกว่าที่คิดความเร็วของเขาเป็นจุดที่ทำให้เทนฮากเอาไว้เล่นงานแผงเกมรับคู่แข่งซึ่งได้ผลดีอย่างมากและนี่แหละครับเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับประตูที่ 2 จากการวางบอลยาวให้การนาโช ส่วนนักเตะที่ผมยกให้เป็น Man of the Match ในเกมนัดนี้ คงหนีไม่พ้นบรูโน่แฟร์นันเดสที่เป็นทุกอย่างของทีมทั้งช่วยเกมรับเล่นเกมรุก ลูกจ่ายของเขาหวังผลได้แทบทุกครั้ง แถมยังมีแอสซิสต์ประตูที่ 2 ให้กับคอบบี้ไมนูอีกด้วยครับ ซึ่งการคว้าแชมป์ครั้งนี้นะครับผมส่งผลให้ทัพปีศาจแดงคว้าตัวไปเล่นฟุตบอลยุโรปอย่างยูโรปาลีกทันที อีกทั้งยังถีบยอดหน้าให้เชลซีไปเล่นถ้วยเล็กอย่างคอนเฟอเรนซ์ลีกซึ่งที่น่าเจ็บใจสุดคงหนีไม่พ้นนิวคาสเซิลแหละครับเพราะว่าอยู่ดีๆไม่ได้ไปเล่นสักรายการเดียว ซึ่งแม้ว่าผลงานในลีกจะระยำตำบอลจบได้เพียงอันดับ 8 ของตาราง แต่ทว่าการคว้าแชมป์ FA คัพบวกกับการคว้าตัวไปเล่นฟุตบอลยุโรปน่าจะมีน้ำหนักพอให้เอริกเทนฮากอาจได้อยู่นำทัพปีศาจแดงในซีซั่นหน้าหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่รู้รอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับ
ช้างคอบอลคอเดียวกัน ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน